สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำไอศครีมทูธ ใช้ชื่ออย่างนี้นะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ แต่ตามชื่อก็น่าจะเป็นไอศครีมทูธนี่แหละนะ ผมซื้อมายกแผงนะ มันมี 6 อันครับ ครึ่งโหล มีอยู่ 3 แบบนะ อันนี้กลิ่น mixed berry แล้วก็โรยท็อปปิ้งกับ มีแบร์อะไรสักอย่างหนึ่งครับ กับสีขาวๆนี้ก็จะเป็น กลิ่นวานิลลาครับโรยท็อปปิ้งกับเชอร์รี่ สุดท้ายก็จะเป็น กลิ่นมิ้นท์ อันนี้โรยท็อปปิ้งกับโอริโอครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะหยิบมาสักอันนึงนะลองแกะออกมาแล้วให้ดูว่าเป็นยังไงนะฐานก็เป็นพลาสติกนะครับ เดี๋ยวลองดูซิว่าข้างในมันมีอะไรนะ โอ้ โหแกะออกมาเลยไง โอ้มีพลาสติกหุ้มอีกชั้นหนึ่งครับ โอ้แกะออกมาได้กลิ่นเลยนะเนี่ย แกะยังไงเนี่ยหรือว่าต้องแกะอย่างนี้เลย ผมกลัวมันได้ โอ้มันติดมาอย่างนี้ เป็นก้อนเลย เป็นก้อนเลย <laughs> ผมว่าไม่ต้องแกะออกมานะใส่อย่างนี้แหละนะ ให้มันดูสวยเลยครับ นะแค่นี้มันก็ออกกลิ่นแล้วนะ ผมก็ลองแกะออกมาสักอันหนึ่งแล้วให้ดูนะ ลองไปหาเดินดูตามร้านขายของเล่นนะครับ หรือร้านชำร้านขายของตามหน้าโรงเรียนนะเป็นของเล่นแผงนี่แหละนะ ผมก็ซื้อมายกแผง ครึ่งโหลครับลองไปหาเดินดูกันได้ราคาก็สอบถามกันเอาเองนะครับ คลิปหน้าก็กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ